สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
ตอนนี้เราอยู่ไหนพี่ตัง
อยู่บางแสน หนึ่งวันพักผ่อน
เอ้า <laughs>
<laughs> อีเก่ง
วันนี้นะคะเรามาพักผ่อน
หนูไปไหนมา
หนูไปกินข้าวไปต่ายโปรไฟล์มาดู
ไปต่างโปรไฟล์
ยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน
อืม
แต่สวยมาก แต่อยากให้เราติดตามมึงสวยจริง
สวยไหม รอติดตามเลยค่ะ
อันนี้ก็
ช่างผู้หญิงไหม
กำลังลือผมอยู่นะครับ
ช่างผู้หญิง
ช่างผมช่างหน้า
แต่งหน้าสวย
โอ้ยชุดลูกฉัน
ผู้หญิง สวยมาก
ชุดลูก
เก่ง
แต่สวยจริง
ถ่ายนั่งแต่งแบบชิลๆแต่งแบบเนิบๆแต่
ไม่รีบ
อยาก
ไม่ถึงชั่วโมงแป๊บเดียว
อยากนอนจนตาปูไม่ได้นอนอยู่
ก็ได้
นอนสองชั่วโมงหนึ่ง
แต่งแป๊บเดียวเองเนาะพี่ลงไปไลฟ์สด
ไม่แต่แบบ
ถ่ายเสร็จกี่โมงอ่ะ
แป๊บเดียวเอง
หน้าเปลี่ยนเลยอะ
มันเป็นเพราะผม
เขาไม่ได้แต่งเยอะนะ
เออผมอืม
เป็นเพราะไฟเพราะผม
สรุปเพราะอะไรคะเพราะหนู
เพราะอะไรอ่ะเพราะช่าง
นี่ไง
สวยจริง
ถ้าผมเปลี่ยนหน้าก็เปลี่ยน ช่างต้องช่างผมต้องเก่งนะตอนนี้
บรรยากาศดีนะ
ไม่ช่างหน้าค่ะ
โอ้ช่างหน้าเขาเป๊ะ
ทรงผมมันอยู่ที่ทุกมันอยู่องค์รวมแต่หน้าจะเปลี่ยนก็ต้องทางหน้า
ไม่เห็นแต่งเยอะเลยเนาะ
เสียงเพลงแบบชิลมาก
แต่น้อยๆเอง
ไปไหมเก่งขอเพลงหนึ่งไป
พี่เก้งแหมเบิดเบิดมืออ่ะ
เออสรวนเหรอ
ช็อตหนูเบิดมือ
จัดอยู่
ช็อต feel มาก
วันแรกดิผู้ใดสิ
มีคอนเสิร์ตรับเชิญเฮาป่ะนี่
ร้องเพลง อืม
กันบาย่วน ห้องงานครัวแม่ทะตึกถล่ม
ท่องไหน
ไม่ได้นอนดีจักเถื่อ
ตัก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  เจาะผนัง
ไหนพี่ฝั่งอ่านกอร้านอยู่ไหน
ก่อนร้านอยู่พัทยาโนมอนอันนี้
คนละฝั่งอันนี้ไม่
อันนี้ก็ชลบุรีบางแสนอมเมืองหมด พี่ว่าให้รถคิวแป๊บนึง
อืม
โอ้
ก็
เลิศ
งั้นแค่ไป
เบิร์ดแฮง แล้วอัน
เช็คซาวด์ไป
ขอลองขอลองร้องเพลงหน่อยได้ไหมคะแพงเอาแบบอึ้งไปเลย
ไม่มีเพลงอึ้งจะเอาไม่ชอบก็บล็อกเหรอ
ขาด
ไม่เอาเพลงเอาเพลงช้าไง
ขาดไม่แล้ว
จือบอบอกเขาว่าขอดูขอลองร้องเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
เอาไหมพี่จะไปขอให้
ได้แพงเดินไปเลย
เอาเพลงไหนดีขอคิดก่อน
เพลงช้าที่อยู่ถนัด
โอ้ย หมดแรงเท่ากันเท่ากับแสดง
เขาก็เลยว่าอุ๊ยมาจากไหนอ่ะคืนนี้ว่างไหม
อุ้ยเราก็ลองมวนอยู่เด้อ อันนี้คือร้านอาหารเหรอคะ
เขามาจัดจัดสรรน่ะ
จัด เขามาจัดเลี้ยงหรือเปล่า
อืม
มากินเลี้ยงปีใหม่ย้อนหลังหรือเปล่า อืม
<laughs> อายอะ
เปิด AirDrop หน่อย
ไปไปเดินเล่นกันไหม หรือพี่นุ้จะไปนอนก่อน
อืม
พี่นุ้จะไปนอนก่อน
เออ
นะคะ จัดผมใหม่ ยังไม่ได้สระเลย
เปิดยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาเช็คหนึ่งเพลง
รักเธอก็รัก
ได้ยัง
แย่อะไรกับพ่อที่พวกเขา แย่อะไรกับเช้าเช้า เบิร์ดไหม
บรรยากาศดีมากมองแล้ว
เบิร์ดแล้วใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะจ๊ะ ทำผมใหม่
อ่ะ
อุ้ยสวยมากเลย
<laughs>
เออ คุณพ่อเล็ก
ลูกกระเซ้า ปลาเราห้อง ขอเช็คเพลงหนึ่งคุณพ่อ
เอาเพลงไหน
เพลงช้า
คิดก่อน คิดก่อนเพลงไหน
ชื่อบอลอ่ะ
ลองบ่ได้
เพลงที่หนูถนัดเพลงอีสานหมอลำอีสานเลยเพราะเมื่อกี้
ตราบใดหมอลำได้ไหม
ได้
คลิปนี้ติดลิขสิทธิ์นะคะ
จริงปะ
จริง อุ้ยบกล้า
พี่ลูกเกอร์เดินไป เก่งมาเออ
พี่เก่งแต่พี่เก่งไปขอพี่เก่งแล้ว
เก่งมาขอ check sound หนึ่งเพลง มาครับเพลงเดินนะ เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นท่าเมื่อกี้
ขวดหนึ่งย้าย อ่ะ เนี่ย
อุ๊ยอันนี้อะไรโขดหินเหรอ
ใช่นะ
ใช่
ตอนเรามาเนี่ยมันอยู่แค่นี้เนี่ย
อืมประมาณอยู่นี่แพงนะ
ฮะ อีหลีบอกอุ้ยมาลดเหรอ
อืม โชว์วงแล้วเก่ง แพง โอ้ ขอบคุณพ่อ check sound เก่ง
ขอเช็คซาวด์หน่อย ขอลองเพลงหน่อยบ่
สวัสดีครับพ่อ
ขอลองเพลงได้ไหม
รอรอเพลงละ
สวัสดีครับ
ลองลอง
ขอเพลงแน่พ่อขอร้องเพลงแน่เพลงหนึ่ง
หมอลำ ฮะ เพลงหมอลำ เพลงอะไร คาราโอเกะ
ล้มตาคนหลายใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เพลงเลิศเท เออเก่งอะ
พี่เก่งพี่เก่ง
เพลงเลิศน่ะ
ๆเต้เตยเตยมาเต้น
เออเรียกเตยมาเต้น แพ้นี่จอยอยู่นี่ แพ้มาเร็ว ลูกสาวเลิศแท้
เขาออกพวงเป็นพวงกลม ถึงสายลมลมเป็น จากว่าเป็นลมหนาวหรือลมยังน้อแม่ป่
เลิศ
มาคือบ้าดอกผักแห้ง สาวเงาหัวใจแรงคือถอดบ่าวดอกคนไกล หรือเขามีหลายใจ จนว่าตาย โอ้ยลมเออฟอ
เลิศแดนเซอร์มา
รับสมัครแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีนะคะ สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาปิ่นปิ่นหัวใจสาวนาคนหนึ่งบอกคิดถึงคนหาคนไกล ลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจ เราคนเคยบอกไว้ให้ลมแหวนเวียนว่าสายลมสาสาอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือดีคนคอยเววา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญา ใจ โทรหาอายใส่บ่ว่างจากเถือโทรหาอายใส่บ่ว่างจากเถือปวดเหลือที่ยอดเรียนจะอยู่จะคนรู้ว่าเหงาคำไอ้เบาของเขาก็ห้องเครื่องแต่ก่อนในเมืองมาอยู่หน้ากับน้องสายลมตองเตือนใจคอยว่าหอดแล้วนะหอดงามแล้วนะแต่ตัวอายบ่คืนเมื่อวานตื่นน้องตื่นคำคนซา ว่าไปพ่อหน้าอายอยู่หน้าบิ๊กซี ขี่มอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติด เห็นมือถือปิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือดูคนหลายใจ บอกไม่ให้รับสายถ้าดูว่าไผโทร มา ดูที่ทางสัญญาไอเปลี่ยนดูที่ทางสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมันคงจะบอกว่าแฟนน้องเรียนทาง สายลมกลางเมื่อออกพรรษาเหมือนลมพัดสาวายมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะ ให้ลืมอายสาคงมาหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเบาใจจนน้องมีน้ำตา สัญญาฮักเขาคงลงสัญญาฮักเขาคงลงฟังเสียงลมตึงเป็นคนตาอยากให้อายมายืนยันไกลๆจักมือได้บ่นอดงจะรอเพื่อพ่อหน้าอายอยู่ได้ไปก็อยากได้ยินจากปากอายคือฝากให้ลมซาได้สาคน หลายใจอยากอายบ้านสาคนละหลายใจ อยากอายบ้าน
เออ
ขอบคุณเครื่องเสียงศูนย์ซาวหนึ่งหกแปดนะคะบอวินมันบอก
เออ
อันนี้ใส่
ชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรีค่ะ
อ้าวแล้วมาด้วยกันกับนักเรียนป่ะนี่
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
<laughs> ผู้หลูพักอยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> มาแจมไม่เฉย แพงปิดคลิปเร็วสิบนาทีแล้วแพง
ดูว่ารู้
แพง สิบนาทีแล้ว
โอเคไปเจอกันค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูต่อไปนะคะ